นะครับว่า ความรุนแรงมันจะเป็นยังไง นี่ผมขออยากเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่า ความโชติช่วงชัชวาลที่เราอยากเห็น รวมเป็น สี่สิบสาม กระบอกนี่เฉพาะวันที่ ยี่สิบหก นะครับมันยังมีอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ เป็นลักษณะนี้กระสุน นี่นะครับอันนี้ใช้เฉพาะยิงแก๊ส นอกจากนั้นยังมีอาวุธปืนยิงแก๊สน้ำตาที่หายไปหายไปหกกระบอกนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับหน้าตาอย่างนี้นะครับการขึ้นลำลูกด้วยในการยิงกระสุนยางนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าหากว่าไปใช้กระสุนปืนลูกซองน่ากังวลน่าห่วงใยนะครับจะมีอาวุธปืนลูกซองยาวที่ถูกลักไปหกกระบอก อาวุธปืนลูกซองยาวเนี่ยนะครับ นะครับในยี่สิบเจ็ดกระบอกนั้นเป็นของหลวงของหลวงในทางราชการยี่สิบเอ็ดกระบอกเป็นของเจ้าที่ตำรวจที่เป็นของส่วนตัวหกกระบอกนะครับก็ขอเรียนให้ทราบว่าในส่วนของอาวุธปืนของทางราชการ ที่ถูกลักไป และมีการรื้อค้นเอา ทรัพย์สิน เอาอาวุธยุทโธปกรณ์ของทางราชการไปจำนวนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับ มีรถยนต์ ของเจ้าที่ตำรวจ ที่จอดกันดีแล้วนะครับว่า ในเหตุการณ์ที่สนามกีฬาศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร